สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะกับช่องหมวยลี่ เซลล์ฟอร์ดค่ะวันนี้นะคะน้องหมวยก็จัดเตรียมรถคันหล่อๆนะคะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะวันนี้อยู่กับรถรุ่นนี้เลยค่ะ Ford Ranger Stormtrak Bi-Turbo 10AT 4x4 นั่นเองนะคะกับราคาค่าตัวณปัจจุบันอยู่ที่ 1,429,000 บาทนะคะวันนี้ก็จัดเต็มรอบคันไปเลยนะคะชุดแต่งแบบโหดๆรอบคันไปเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคันนี้มีแต่งหล่ออะไรกันบ้างแล้วออปชั่นเดิมๆของเขาที่ได้มาจากโรงงานมีอะไรกันบ้างนะคะมารับชมกันเลยค่ะก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะส่วนพี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากออกรถฟอร์ดสามารถติดต่อหาน้องหมวยได้เลยที่เบอร์โทร 0944968939 ค่ะหรือสแกน QR Code ด้านหน้านะคะมาจองรถกับน้องหมวยได้เลยนะคะส่งทั่วประเทศไทยได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Ford Ranger Stormtrak Bi-Turbo 10AT 4x4 มาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นไฟหน้า Matrix LED นะคะเป็นไฟลูกแก้วแบบนี้นะคะอัจฉริยะสุดๆค่ะสามารถปรับมุมลำแสงอัตโนมัติป้องกันไฟแยงตาจากฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะแล้วก็มี auto high beam ให้ด้วยเนาะและนอกจากนี้นะคะยังมีไฟส่องสว่างนะคะอยู่ด้านข้างตรงนี้ค่ะช่วยเพิ่มความสว่างในมุมอับเวลาลูกค้าหักเลี้ยวพวงมาลัยนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีในรุ่นของนี่1 2 3แล้วก็ยังมีนะคะในส่วนของไฟหน้า AUX Lamp ค่ะตัวนี้นะคะก็เป็นไฟสปอตไลท์นะคะช่วยเพิ่มความสว่างให้กับในยามกลางคืนลูกค้าขับไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เนาะ สำหรับด้านหน้านะคะตัวนี้ค่ะมีการเปลี่ยนนะคะในส่วนของกระจังหน้า FORD เนาะซึ่งในรุ่น Stormtrak จะพิเศษนิดนึงค่ะนะคะจะเป็นกระจังหน้า FORD ที่มีการเพิ่มเติมในส่วนของไฟหน้า AUX Lamp ตรงนี้ด้วยนะคะก็ยังใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมไม่ได้ตัดออกนะคะแล้วส่วนไฟสิวเม็ดโตๆแบบนี้ค่ะมีให้เลือก2แบบเลยนะคะสีส้มกับสีขาวนะคะอยากได้แบบไหนแจ้งน้องหมวยได้เลยนะคะในส่วนของฝากระโปรงค่ะตัวนี้มีการติดตั้งนะคะในส่วนของนี่เลยสกู๊ปนะคะม้า ดำตัดขาวแบบนี้นะคะให้เข้ากับตัวรถหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะทำให้ตัวด้านหน้าเขานะคะดูดุดันแล้วก็ดูบึกบึนใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มเติมค่ะในส่วนของตัวอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger สีดำแบบนี้ติดเข้าไปอีกนะคะเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถแล้วก็เพิ่มความดุดันเพิ่มความแข็งแกร่งไปอีกค่ะกับชุดกันชนด้านหน้านะคะเป็นของ Hamer นะคะตัวนี้เป็นเหล็กแข็งแรงใช้งานได้จริงนะคะตัวนี้ก็ไฟตัดหมอกก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ในรุ่นของตัว Stormtrak นะคะตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะเขาก็จะมีการเว้นเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้เหมือนเดิมนะคะก็ยังใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมเลยค่ะลูกค้าค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของการตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะคะการช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะแล้วก็ เซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหน้านั่นเองนะคะยังใช้งานได้ปกติตามเหมือนเดิมเลยในส่วนของป้ายทะเบียนนะคะเราก็ติดเพิ่มเติมให้เลยนะคะแล้วก็มาดูกันที่ด้านล่างค่ะ ตัวนี้นะคะใส่ชุดเหล็ก Hamer แบบนี้พลาดไม่ได้กับตัวแคร้งกันกระแทกใต้ท้องรถแบบนี้นะคะใส่เพิ่มเข้าไปอีก1ชิ้นนะคะพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้นะคะตัวแคร้งนี้นะคะจะเป็นสีแดงหรือว่าลูกค้าจะทำเป็นสีดำแบบนี้ก็ได้นะคะสามารถแจ้งกับน้องหมวยได้เลยเนาะนะคะด้านหน้าก็จะหดๆประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็มาดูที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะมาเริ่มจากนี่เลยค่ะล้อยางเดิมของเขานะคะ ไม่ใช่ยางเดิมตัวนี้มีการเปลี่ยนยางนะคะเป็นเปลี่ยนลายล้อแม็กด้วยเนาะตัวนี้จะเป็นยางนะคะของโตโยต้านะคะยาง RT นะคะถ้าตัว RT เนี่ยดอกยางเขาจะเล็กกว่าตัว MT นะคะนั่นก็หมายความว่ามันก็จะเงียบกว่าตัว MT นิดหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวขนาดยางนะคะตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนี่เลย ใช่ไหม LT 305/55 R20 ได้ล้อแม็กขอบ 20 Offset ลึก 24 นั่นเองนะคะก็พอใส่ออกมาแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะพอดีกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะจะล้นๆกับตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะจะได้ทรงแบบสไตล์อเมริกันนะคะแบบนี้เลยนะคะถ้าคุณลูกค้าอยากได้ทรงแบบนี้นะคะความดุความเท่แบบนี้นะคะต้องใส่ล้อยางไซส์นี้เลยนะ และแน่นอนนะคะถ้าเราใส่ยางขนาดนี้ไซส์นี้ช่วงล่างของเขาต้องมีการปรับนะคะเพื่อสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีเยี่ยมมากขึ้นค่ะนะคะใส่ในส่วนของตัวโช้ค Profender นะคะแล้วก็ตัว sub tank นะคะตัวนี้ก็เป็นรุ่นOME นะคะ OME OEM <laughs> ขอโทษค่ะเป็นรุ่น OEM นะคะ 2.5 เนาะเราก็สามารถปรับระดับความนุ่มนะคะได้ถึง 8 ระดับเลยนะคะซึ่งตัวนี้เราก็ตั้งค่าตั้งเซตมาอยู่ที่ระดับ 4 นะคะถ้าลูกค้าต้องการปรับเนี่ยก็สามารถเข้าร้านแถวบ้านแล้วก็ให้เขาปรับให้ได้นะคะ มาต่อกันค่ะสำหรับบันไดข้างกันก่อนเลยนะคะด้านหน้าเป็นเหล็กแล้วด้านข้างต้องเป็นเหล็กเช่นเดียวกันนะคะ กับบันไดข้างนะคะที่เป็นของ Hamer นะคะทรงนี้เลยค่ะขึ้นลงได้ง่ายนะคะไปลุยออฟโรดได้เต็มที่ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะแล้วก็มาต่อกันที่นี่เลยสติกเกอร์นะคะตัวนี้ก็ดีไซน์แล้วออกแบบเองเลยนะคะอยากได้สติกเกอร์ลายไหนนะคะก็สามารถแจ้งแล้วก็ดีไซน์ create เองได้เลยนะคะแจ้งน้องหมวยมาส่งรูปมาให้หมวยได้เลยนะคะตัวนี้ก็สติกเกอร์มาตั้งแต่ตัวตรงฝาถังกระโปรง ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะแล้วก็ยาวมาถึงนี่เลยค่ะท้ายกระบะนะคะคำว่า Ranger แล้วก็ 4x4 นะคะบ่งบอกชื่อรุ่นแล้วก็เพิ่มความเท่ความดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเนาะ ด้านข้างประตูยังไม่หมดค่ะลูกค้านะคะรีวิวคันนี้บอกเลยค่ะว่าคอแห้งนะคะนี่เลยกาบข้างประตูรถนะคะตัวนี้ก็ใส่เป็นของตัว วิกเตอร์นะคะเพิ่มความดุดันแล้วก็ ให้ตัวรถเนี่ยดูขยายใหญ่ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้รับกับตัวด้านหน้าตัวรถแล้วก็ด้านท้ายตัวรถนะคะ จะได้สมบูรณ์แบบเนาะตัวนี้บารองมือจับนะคะ ติดเพื่อความเท่แล้วนะคะ ยังกันรอยขีดข่วนด้วยเนาะนี่เลยค่ะ ตัวนี้เป็นกุญแจ smart keyless นะคะ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวสามารถ สอดมือเพื่อทำการปลดล็อกรถค่ะ หรือว่าแตะตรงนี้เพื่อทำการล็อกรถนะคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ในส่วนของฟิล์มกรองแสงนะคะ ตัวนี้ติดให้เป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกอย่างดีเลยนะคะ เลือกเปอร์เซ็นต์ความเป็นส่วนตัวมากน้อยแล้วแต่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ เป็น 40 60 หรือว่า 60 80 ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่ การใช้งานคุณลูกค้านะคะ ด้านบนค่ะมาพร้อมกับตัวราวหลังคานะคะ ตัวนี้จะเป็นราวหลังคาเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ในรุ่นของ Stormtrak นะ สามารถกางนะคะ เป็น rack หลังคาได้ด้วยถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บแบบนี้ได้นะคะ ในส่วนของตัวราวหลังคานะคะ ในขณะที่รถเคลื่อนที่นะคะ ลูกค้าสามารถ บรรทุกของนะคะ ได้อยู่ประมาณ 80 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ แล้วก็หูกระจกของเขานะคะ เป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าเนาะมีกล้องมองรอบคัน 360 องศานะคะ ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ตัวด้านข้างนะคะ มีมุมองศา bird eye view ด้วยนะคะ ลุยออฟโรดได้เต็มที่เห็นทุกมุมมองในการขับขี่เลยนะแล้วก็จะมีนี่ค่ะไฟส่องสว่างนะคะ ด้านข้างประตูรถนะคะ เวลาเราเปิดประตูลงรถตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเห็นพื้นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ หูกระจกของเขาก็ยังจะมีสัญลักษณ์ blind spot ด้วยค่ะ เวลามีรถแทรกมาจากทางด้านข้างนะคะ ในมุมอับเนาะเราก็จะเห็นนะคะก่อนเนาะตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์บอกนั่นเองนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะนะคะ ตัวนี้ก็ลืมบอกคิ้วซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นทรงแบบกรงจักรนะคะ ขนาดอยู่ประมาณ4 นิ้วเนาะคันนี้เนาะนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะแล้วก็รับกับตัวล้อแม็กนะคะ จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ จะล้นๆหน่อยนะ มาดูด้านล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ซับแฮงนะคะ Profender นะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของโช้คนะคะ ของ Profender เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาด 2.5 นิ้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ปรับระดับได้ถึง 8 ระดับนะคะ ต้องการความนุ่มแค่ไหนนะคะ ใช้งานด้านไหนก็ไปปรับให้มันเข้ากับคุณลูกค้าได้เลยนะคะ บันไดข้างมีมาให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ สำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ ไฟท้ายเขาจะเป็นแบบ LED แบบ full time เลยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟจอดเป็น LED ที่เห็นดำๆแบบนี้นะคะ เรามีการ wrap นะคะ รมดำทำให้ตัวไฟท้ายเนี่ยดูดุดูหล่อมากยิ่งขึ้น เมื่อสักครู่นี้ไฟด้านหน้าก็มีการ wrap นะคะ เมื่อกี้ลืมบอกไปเนาะ จะทำให้ตัวไฟด้านหน้ามันเนี่ยมาดูละมุนดูคมดูดุมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของประตูท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ติดเสริมความหล่อความดุดันมากขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวชุดครอบท้าย กระบะนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเว้าโลโก้ มีคำว่า FORD นะคะเว้าโลโก้ และไฟแล้วกล้องด้านหลังนะคะ ก็ยังใช้งานได้จริงปกติเหมือนเดิมเลยนะคะ ไฟเบรกตรงที่ 3 ค่ะ แล้วก็ประตูท้ายเขาเนี่ยฝาท้ายกระบะเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Easy Lift นี่มือเดียวนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านท้ายนะคะ ก็ติดในส่วนของตัวอะคริลิกค่ะคำว่า Ranger นะคะทำให้ดูหล่อเต็มรูปแบบเลย ด้านหน้าเหล็ก ด้านข้างเหล็ก ด้านหลังก็ต้องเหล็กค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกันชนท้ายเหล็กฮัมเมอร์นะคะ พร้อมกับนี่เลยค่ะ ห่วงลากจูงตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบทรงนกกระจิบนกกระจอกใช่ไหมคะ ปากนกแก้ว จะเป็นปากนกแก้วด้านหลังนะคะเอาไว้แบบลูกค้าลากจูงได้นะคะ ก็ไปติดเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เสียงท่อก็ต้องหล่อด้วยนะคะ ตัวนี้จะติดเป็นของท่อ HKS นะคะคาร์บอนแบบนี้เป็นท่อปลายคู่นะคะ ด้านข้างแบบนี้ค่ะ ติดท่อตรงนี้ก็ทำให้เสียงนะคะ ดูทุ้มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ ตัวความเขาเรียกอัตราการเร่งได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยมาดูภายในกันบ้าง ลืมพูด roll bar อีกแล้ว roll bar เดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบปรับได้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็สามารถดึงขึ้นมาได้อีกหนึ่งระดับเพื่อที่จะให้ขนานกับตัวราวหลังคาด้านหน้านะคะ อันนี้คือเดิมๆมาจากโรงงานเลย สิ่งที่เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งสิ่งค่ะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว roller นะคะของ AeroGuard นะคะ รับประกัน warranty นะคะ เท่ากับตัวรถเลยนะอยู่ที่ 3 ปีนะคะ 3 ปีถ้าตัวรถอยู่ที่ 5 ปีนะคะนี่ก็คือรับกันจากโรงงานเลยนะคะ มาดูกันที่ภายในกันบ้างค่ะ นี่เลยเริ่มจากด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็เบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะคะขีบแดงเอกลักษณ์ในรุ่น Stormtrak เลยนะคะ ภายหลังก็ด้านหลังก็มีแอร์ตอนหลังให้มีปลั๊ก3ตานะคะ ไว้เสียบชาร์จแบตได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะนี่เลยค่ะ เริ่มจากพวงมาลัยด้านหน้าตัวรถนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction มีระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keeping LIM ตัว limit นั่นเองนะคะ ตัวเว้นระยะห่างจากคันข้างหน้านะคะ ตัว Adaptive Cruise Control คันนี้ก็เริ่มตั้งแต่จุด stop and go เลยนะคะ รถข้างหน้าไปรถเราไปรถข้างหน้าหยุดรถเราหยุดตามนะคะ ฝั่งด้านขวาพวงมาลัยจะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม push start เรียบร้อยค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์ขนาดเต็มจอแบบนี้แสดงผลหน้าจอสีแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปแบบดิจิตอลค่ะ ถัดมาในส่วนของหน้าจอ Sync 4A นะคะ หน้าจอโซนกลางของเราจะมาขนาดใหญ่ 12 นิ้วนะคะเพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปเนาะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ กล้องมองรอบคัน 360 องศาจะมาแสดงผลบนหน้าจอนี้เลยเห็นได้อย่างชัดเจนทุกมุมมองค่ะนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะปรับอากาศแล้วก็ตัว Wireless Charger สายชาร์จ Type C USB มีให้เรียบร้อยนะคะ ที่เห็นไฟสีฟ้าอันนี้ก็คือไฟ Ambient Light ตกแต่งภายในห้องผู้โดยสารทำให้ หล่อมากยิ่งขึ้นดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ หัวเกียร์นะคะ ในรุ่นขับ4จะเป็นหัวเกียร์ e-shifter นะคะ หัวเกียร์แบบไฟฟ้าแบบนี้นะคะ มีเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับ auto brake hold ค่ะนะคะ เวลาติดไฟแดงลูกค้าสามารถพักเท้าได้เลยนะคะ พอไฟเขียวปุ๊บลูกค้าสามารถเติมคันเร่งเพื่อไปต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 ค่ะ มีโหมด 4 low 4A 4 high 4 high 4 low นะคะ แล้วก็ 2 high นั่นเองนะคะ โหมดการขับขี่ถึง 6 โหมดด้วยกันนะคะ ลืมบอกค่ะ เบาะที่นั่งปรับไฟฟ้านะคะ ได้ถึง 8 ทิศทางเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ในรุ่นของ Ford Ranger Stormtrak Bi-Turbo 10 AT 4x4 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,429,000 บาทนะคะ ใครอยากหล่อ ใครอยากได้เท่ๆออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะคะ รีบจัดได้เลยนะคะ โปรโมชั่นนะคะ มีทั้งดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หรือว่าจะมีฟรีชุดแต่งนะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหน ลองโทรเข้ามาคุยกับน้องหมวยก่อนได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาเห็นยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจฟอร์ดติดต่อน้องหมวยได้เลยค่ะ 0944968939 นะคะ หรือว่า add ไลน์ QR code ด้านหน้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจ็บคอเลยอะคลิปเนี้ย ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน
คือ